คราวนี้ข้อนี้วาดรูปค่ะ วางสี่เหลี่ยมจัตุรัสจัตุรัสนะห้ารูปต่อกันให้เป็นผืนผ้า มันวางได้แบบเดียวอะเหมือนเรามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสห้าอันนะถามว่าวางให้เป็นผืนผ้าวางไง ก็วางห้าอันต่อกัน โอเคป่ะ วางห้าอันต่อกันวางได้แบบเดียว อ่า ครูน้ำจะกลัวจัตุรัสจะไม่เท่ากัน เราใช้วิธีการ copy เลย จัตุรัสห้าอันต่อกันจนกลายเป็นผืนผ้ารูปหนึ่งที่มีเส้นรอบรูปยาวสามร้อยเจ็ดสิบสองนิ้วอ่ะคนนี้ง่ายมากเลย จัตุรัสห้าอันปกติเรารู้อยู่แล้ว จัตุรัสเนี่ยทุกด้านมันเท่ากัน ใช่ปะทุกด้านมันเท่ากัน พอเราวางต่อให้เป็นผืนผ้าเนี่ย เราต้องมองว่ามันจะกลายเป็นเส้นรอบรูปของจัตุรัสต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้คือเส้นรอบรูปนะ ขอบสีเหลืองนะ ถ้าครูน้ำมองว่ามันยาวด้านละ x สมมติมันยาวด้านละ x ตรงนี้ก็ x เดี๋ยวเรานับพร้อมกันเนาะ อ่ะ กี่ x ล่ะ อันนี้ หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง x ค่ะ สิบสอง x ขอลบสีแดงแล้วกัน เห็น x สีน้ำเงินของครูน้ำป่ะ อ่ะ เส้นรอบรูปจะนับได้ทั้งหมด สิบสอง x เมื่อกี้นับพร้อมกันเนาะ สิบสอง x เนี่ยเขาบอกว่ายาวเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้ยสมการมันชิวขนาดนี้ สิบสอง คูณอะไรได้ สามเจ็ดสอง ย้ายข้างไปหารค่ะ x ของเราก็เลยได้ อ่ะ เขียนว่าหาร สิบสอง แล้วกัน ไม่ถนัดเครื่องหมายหารเลย เขียนเป็นเศษส่วนเนาะ อ่ะ ตัดเลขเลยค่ะ ตัดเลขเลย เราจะรู้ค่า x แล้ว x ก็คือความยาวด้านของจัตุรัส สิบสอง สาม สามสิบหก ทด หนึ่ง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ได้ค่า x เป็น สามสิบเอ็ด แสดงว่าไอ้จัตุรัสแต่ละชิ้นเนี่ยยาวด้านละ สามสิบเอ็ด โอเคไหม จัตุรัสยาวด้านละ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นิ้วเนาะ โจทย์ถามหาพื้นที่ของจัตุรัสแต่ละรูปค่ะ ไม่ใช่เรื่องยาก พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรว่าด้านคูณด้านเอา สามสิบเอ็ด คูณ สามสิบเอ็ด ข้อนี้จะได้คำตอบเป็น เก้าหกหนึ่ง เก่งมากเลย มีคนตอบได้ตั้งหลายคน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ตารางนิ้วค่ะ เรียบร้อย